สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสตอ แชนแนล นะครับ กับผมเอกนะครับ นี่ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ ทุกคน ดีติดภารกิจ วันนี้ก็พาทุกคนเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาตีผึ้งนะครับ เป็นผึ้งหลวงผึ้งธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ มากับผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ด้านจับผึ้งนะครับ หันหน้ามาดิ มาดิมาดินี่ครับ <laughs> นี่เราต้องข้ามคลองไปนะครับ โคลนจะดูดนิดนึงครับ
น้ำลึกไปไหม เอว นี่นะครับก่อน น้ำไม่ลึกนะครับ แต่โคลนเยอะหน่อย วันนี้ พาทุกคนมาตีผึ้งหลวงนะครับอยู่ในป่าจาก ขึ้นจากไปเยอะหน่อย เหนื่อยแล้วครับทุกคนเดินลุยโคลน
ถึงแล้วไปเลย รังมันนะครับ รังมันอยู่บนนี้นะครับ สูงเลย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธี การ ปีนขึ้นไปเก็บรังผึ้งนะครับ วิธีตีผึ้งเขาทำกันยังไงนะครับ
เนี่ยต้องทำคบก้อนไหมป้าลิม เราต้องทำคบเพลิงก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดควัน ได้ไล่ผึ้งไปจากรังนะครับได้สะดวกในการตัดรังผึ้งเอาน้ำผึ้งนะครับ ตอนนี้ได้ วัสดุ ตอนนี้ได้ อุปกรณ์ที่จะมาทำคบเพลิงนะครับ เพื่อจะให้เกิดควัน เป็นเรียวไม้
อันนี้รูเหรอปะลิมนี่
เปรี้ยว
ปูเปรี้ยวเหรอ อันนี้เป็นรูปูเปรี้ยวนะครับเขาเรียก อันนี้เป็นผลของลูกจากนะครับ ลูกมันจะ หนาๆหน่อยนะครับ ผลข้างในก็จะเป็น คล้ายๆกับลูกตาลนะครับ จะแข็งๆกรึบๆหน่อยนะครับ นี่มันจะอ่อน นี่มันจะอ่อนนะครับ ยังไม่มีเม็ด
อ่อนอย่างไม่อ่อน กินยาก
อย่างอ่อน จะหวานๆนะครับ ยังอ่อนอยู่อันนี้ อันนี้ก็จะแก่ไปเลย <laughs> จะแข็งหน่อย นะครับ นี่ก็จะแก่ ถ้าแบบพอดีพอดีก็จะเอาไปทำขนมหวาน พวก ลูกจาก เชื่อม นะครับ อันนี้มันจะแข็งๆหน่อย นี่เขาเรียกต้น
ต่อทะเล
ปอทะเลนะครับ นี่เปลือกเอาไปทำอะไรทำเชื้อ
เอาพวกของ
ดังนั้นข้อมันใช่ไปทำเรื่องมัน
ของกิ่งไม้เส้นขอบ
ไม้ขอนี่ก็เอาไปเกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับ เพื่อจะได้ แขวนครบนะครับ บนต้นไม้ ยุงเยอะมากๆครับ ขั้นตอนการ ทำคบเพลิงนะครับ มัด เศษไม้กิ่งไม้เปลวไม้นะครับ นี่นะครับ ใช้ไม้แห้งไว้ในนะครับแล้วก็ใบจากที่สดๆนะครับเอาไว้นอก เพื่อจะทำให้เกิด ควันไฟ นะครับ ยุงรอยนี้ โอ้ย ยุงไม่เกิน ยุงเยอะมากครับ <laughs> สุดๆเลยครับยุง นี่ทากันยุงซะก่อน นะครับ ตัวดูดเลือด น่ากลัวกว่าผึ้งอีกนะครับยุง นี่ครับคบเพลิง เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ อันใหญ่เลยนะครับจุดได้นานเลย เอาไว้ไล่ผึ้งนะครับตัวผึ้งออกจากรัง ต้องมีคาถาหรืออันดูอาก่อนป่ะ <laughs> ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องใช้คาถาไม่ต้องใช้ดูอา ใช้ความชำนาญนะครับ นี่นะครับรังมัน วิธีทำ ห้อยหัวนะครับ ให้มันติดง่ายๆ ข้างในจะเป็นไม้แห้งนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นไม้สด ก็จะทำให้เกิดควัน อันนี้ใช้ได้นานเลยไหม มาลิม ใช้ได้นานไหมอันเท่านี้
ผัก
ผักเลยนะ มันจากแค่ตาเต็นทะเลประมาณว่า มีน้ำผึ้งประมาณเท่าได้ปะลิม
ไม่มาน้ำผึ้ง
ไม่มากนะ
ไม่มา
น้ำผึ้งไม่เยอะนะครับอย่างแกบอก
ดอกไม้ไม่ ดอกไม้น้อย
ดอกไม้น้อยแถวนี้ ประมาณดูจากสายตาแกบอกว่าน้ำผึ้งไม่เยอะครับ เมื่อวานได้กี่ขวดอ่ะ
ได้ขวด
หลายขวดอะไรวะ
ได้ขวด
เมื่อวานรังใหญ่เลยครับเสียดายนะครับไม่ได้มาถ่ายทำไว้
น้ำผึ้งมันไม่มาไฟนี่
อืม
ไม่เหมือนไฟแค่เข้าไฟเข้า7 ขวด8ขวด
อืม อืม
20ขวด
อืม
ไฟเข้า
คนเขา
อันนี้อย่างวิ่งก็ขวดขึง
อืม
อย่างหมาขวดขึงหรือ2ขวด
ครับ ครับ ถ้าเป็นผึ้งภูเขามันจะน้ำผึ้งเยอะหน่อยนะครับเกสรดอกไม้มันเยอะต้นไม้เยอะ นี่จะเป็นป่าจากต้นไม้ ที่ราบ
ที่ตำมันต้นไม้เหมือนกัน ดอกไม้
แกบอกให้ผม ให้เชือกติดควันไฟนิดนึงได้กลิ่นจะได้ไม่เข้าใกล้ เผื่อผึ้ง ตอนที่กำลังตัดนะครับ ผึ้งก็จะบินลงมาที่ต่ำด้วย จะได้กินกันควันไฟก็จะไม่ค่อยเข้าใกล้เรา อันนี้คือต้องให้มันติดดีก่อนใช่ไหม
มันติดดี
ครับ
ไม่ติดหาขึ้นได้
โดยผ่าต่อจะผ่าขึ้นไปบนต้นไม้ ต้องให้ควันติด
ให้มันติด ให้ติดมา
ให้มันติดไม้ให้มันติด แบบควันออกเต็มที่ก่อนนะครับถึงจะ เอาไปใช้งานได้ ตอนนี้ยังอีกแป๊บหนึ่งครับ แค่ไล่นะครับเอาควันไล่ผึ้งนะครับผึ้งไม่ได้ ตายหรืออะไรนะครับผม
ไม่ตาย
ครับ นี่ลงมาแล้วครับตัดมาแล้ว มันพุ่งมาเปล่าเนี่ย
ขี้คานทิ้ง
ฮะ
ขี้คาน
จับเลยทุ่ง
รังเล็ก อะไรรังแต่อีก
อย่างตอนนิดเนี่ย นี่แกบอกว่ารังเล็กมากครับ น้ำผึ้งไม่เยอะ รังผึ้งมันอยู่ที่ราบอะครับมันไม่ได้อยู่บนเขาแกบอก น้ำผึ้งเลยน้อย ดอกไม้มันน้อยแถวนี้ ตอนนี้หลังจากตัด น้ำผึ้งออกมาแล้วนะครับ รังออกมาแล้ว แม่ผึ้งก็จะ บินกลับไปที่รังเดิมนะครับ ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับ เดินทางกลับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่องสะตอ แชนแนล นะครับกับผมเอกนะครับ ก็จะพยายามหาคลิปดีๆนะครับ มา ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
หลักเลยลูก
ครับ
ถอดหมดแล้ว
ลอยไปก่อนแล้วนะครับ
เดี๋ยวไป ขึ้นเลย ถอดหมดเมื่อวันนั้นแหละ มีแต่โลคอบเดี๋ยวให้ โลคอบใช้ได้ เพราะว่าอ่อนเชี่ยแผ่นเติบอยู่
นี่เรากำลังเดินทางกลับนะครับ
นี่ กลางคลอง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ